อ่าโอเค วันนี้วันพฤหัสแล้วนะฮะวันนี้วันพฤหัสเนี่ยจะมีตัวเลขสำคัญก็คือ initial jobless claim นะคืนนี้มีตัวเลขมีตัวเลขนี้นะสำคัญสุดคือ initial jobless claim ช่วงประมาณสักทุ่มครึ่งนะฮะแล้วก็ factory order ไม่เท่าไหร่นะ ยู เอส productivity ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ unit labor cost ไม่เท่าไหร่ ก็ส่วนใหญ่ก็สนใจแค่บรรทัดบนสุดนะครับ วันศุกร์ฮะเป็นวันสำคัญก็จะมี non farm payroll แล้วก็พวก out hourly wage แล้วก็พวกเอ่อ unemployment rate เนี่ยไอ้สองบรรทัดแรกเนี่ยสำคัญสุดนะฮะก็ คาดการไว้น่าสนใจนะครับสามแสนหกคาดการตกลงมาเหนือแสนเจ็ดทุกครั้งที่มีการคาดการแล้ว diff กับ diff กับเดือนที่แล้วเยอะๆเนี่ยน่าสนใจว่าจะแม่นยำแค่ไหนนะฮะ อืมผมก็ว่าลงนะผมว่าลงเพราะว่าอะไรผมว่าคุณเจโรมเนี่ยเห็นน่าจะเห็นตัวเลขแล้วนะถ้าจะเห็นตัวเลขแล้วแล้วถึงตัดสินใจไม่ขึ้นดอกนะเพราะว่าถ้าเห็นตัวเลขตัวนี้ดีดกลับขึ้นไปเยอะๆเนี่ยก็น่าจะไม่ตัดสินใจไม่ขึ้นดอกแบบนี้ไหมนะการตัดสินใจไม่ขึ้นดอกก็ เดาว่าน่าจะต้องลงอยู่แล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราไปดูกันอีกทีวันศุกร์นะไปเพราะฉะนั้นเราไปดูที่เอ่อ FED นะฮะ FED เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อคืนนะไล่กันไปทีละประเด็นเลยแล้วกันนะฮะอันนี้ฝั่งของ ซี เอ็น บี ซี สรุปมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ Fed Fund Rate อยู่ที่เดิมนะอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีการขึ้นแต่อย่างใดนะแล้วก็ คล้ายๆกับเอ่อจะเป็นการส่งสัญญาณไหมว่าจะหยุดขึ้นแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าจะหยุดหรือไม่หยุดเนี่ยต้องไปดูที่คุณเจโรมให้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งแล้วก็การแถลงการคุณเจโรมนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปแถลงการทีละประเด็นแล้วกันมาดูบทสรุปแล้วกันว่ามีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจเมื่อคืนนะครับหนึ่งฮะประเด็นที่หนึ่งเป็น bullet แรกนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี ไม่ขึ้นดอกนะฮะแล้วก็ค้างไว้ที่ระดับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ high อ่าสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีนะครับอยู่ที่ Fed Fund Rate อยู่ที่ สอง ไอ้ ห้าจุดสองห้า นะจนถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะอืม ก็ให้เหตุผลว่าก็มัน เขาเรียกว่าอะไรดี because resilient ยู เอส economy นะเศรษฐกิจยังค่อนข้างที่จะ resilient นะยืดหยุ่นแล้วก็กลับตัวได้นะ strong labor market นะฮะเรื่องของตลาดแรงงานก็ยังแข็งแกร่งอยู่แต่มันมี sticky inflation แต่ inflation มันยังเหนียวหนึบมันเลยต้องแก้แบบนี้นะก็ค้างไว้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณคุณ พี เจ พี นะครับสำหรับ Super Chat นะ อาจารย์จัดเวลาเก่ง <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> โอเคดูปะดูดูไม่ทัน <laughs> นะครับค่อยๆดูแล้วกันนะใจเย็นๆมาดู dot plot นะฮะ dot plot ครับ rate นะ show policy นะก็ dot plot ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ดีกว่านะครับเอ่อมันยังแสดงถึงการต้องขึ้นดอกอีกนะฮะ half percent เขาเรียกว่าอะไรดีถ้าเทียบกับปีหน้านะจะต้องขึ้นอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ย้ำ ศูนย์จุดห้า นี้พอเรามาคิดว่ามันจะเป็น ศูนย์จุดห้า เนี่ย มันก็ทำได้สองทางก็คือไปขึ้น ศูนย์จุดห้า ปีหน้าเลย หรือก็ขึ้นสัก ศูนย์จุดสองห้า ที่ปลายปีนี้นะมันยังเหลือ เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นตลอดทั้งปีหน้าเนี่ยขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะอาจจะเว้นอีก สองสาม ครั้งเอออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นอีกครั้งหนึ่งให้มันครบตาม dot plot หรือเปล่านะฮะถ้าถ้าจะยึดว่า dot plot ถูกนะแต่ว่าคุณเจโรมพูดเสมอว่า dot plot เป็นแค่การประมาณการนะปรับเปลี่ยนได้เสมอ แต่ว่าถ้าเราเราก็ไม่รู้เราก็ไม่มีอะไรจะยึดนะถ้าเรายึดตาม dot plot เนี่ยก็ยังขึ้นได้ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยได้อีก สอง ครั้งนะจะเป็นครั้งปลายปีนี้สักครั้งหนึ่งแล้วปีหน้าไม่รู้ว่าต้นต้นปีสักครั้งหนึ่งไหมแล้วก็ครั้งยาวๆเนี่ย จะเป็นภาพนั้นไหมก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่คุณเจโรมไม่เฉลยนะฮะว่าครั้งหน้าขึ้นไม่ขึ้นยังไง data driven นะฮะแต่ว่าสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยสิ่งที่ dot plot มันสะท้อนออกมาก็คือว่ามันใกล้จบแล้วนะมันใกล้จบแล้วจริงๆนะมันก็ ดูเด่นมันยังขาดอีกนิดนึงจะครบ dot plot นะจะครบไม่ครบก็ไม่รู้แต่มันต่อให้ครบมันก็ขาดอีกแค่ไม่เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสองห้า อีก สอง ครั้งเองนะน่าสนใจ สิ่งที่น่าสนใจต่อมานะครับคือจำนวนคณะกรรมการที่ผมเน้นย้ำเมื่อวานนะผมบอกแล้วว่าครั้งนี้นะจะเป็นครั้งที่ไม่เอกฉันท์นะฮะเพราะว่ามันเริ่มมีแนวคิดบางคนคิดว่าไม่ต้องขึ้นต่อบางคนคิดว่าพอแค่นี้นะแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยนะหนึ่งในคณะกรรมการนะครับ twelve of uh, nineteen นะฮะ policy maker ก็คือ สิบสอง จาก สิบเก้า คณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย สิบสอง นะจาก สิบเก้า นะ expect more rate hike this year นี่ สิบสอง ย้ำอีกรอบ สิบสอง คนจาก สิบเก้า คน คิดว่าน่าจะต้องขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งภายในปีนี้ก็คือครั้งหน้านะน่าสนใจนะ ขอบคุณคุณสรวิทย์นะครับสำหรับ Super Chat นะ สิบสอง จาก สิบเก้า คิดว่าน่าจะขึ้นอีกสักครั้งก่อนจบปี ที่เหลือบอกพอแล้ว เจ็ด คนนะ เซเว่นเนี่ยอีก เจ็ด คนที่เหลือเนี่ยบอกว่าพอแค่นี้แหละนะแล้วยาวๆเลย แสดงว่าอะไรครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเอกฉันท์เกือบหมดมีคนเดียวมั้งคน สอง คนที่รู้สึกจะเห็นต่างนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคนที่เห็นต่างมันมากขึ้นว่ะ คนที่มองว่าไม่ควรขึ้นดอกเนี่ยมันเริ่มกระเถิบขึ้นมาเยอะขึ้นเป็น เจ็ด ครั้ง เจ็ด เจ็ด ท่านแล้วนะฮะซึ่งก็ชัดเจนเลยว่าตลาดใกล้กลับตัวแล้วจริงๆนะเพราะคณะกรรมการเริ่มเสียงแตกบางคนก็เริ่มไปต่อบางคนบอกพอแค่นี้นะครับแล้วก็จำนวนไอ้เจ็ดท่านเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับหากครั้งหน้ามีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วจริงๆเนี่ยคิดว่าไอ้เจ็ดท่านเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกนะเพราะว่าขึ้นไปแล้วนี่น่าจะพอแล้วนะก็คงจะยาวๆจะเริ่มมีคนเห็นว่าไม่ต้องขึ้นแล้วก็ได้นะฮะอืมน่าสนใจนะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้จับตานะสิบสองจากสิบเก้ายังคงเหนียวแน่นกับการขึ้นดอกนะฮะคิดว่าขึ้นดอกต่อไปแต่ว่าเอ่อเริ่มมีเจ็ดท่านแล้วที่มองว่าพอแล้วพอแค่นี้แหละนะฮะแต่อย่างไรก็ดีฮะคุณเจโรมบอกว่าทุกอย่างจะตัดสินตาม Data นะ incoming data ถ้าข้อมูลมาเป็นยังไงก็ตัดสินตามนั้นนะฮะ เอ่อเจอโรมพาวนะ เอฟ โอ เอ็ม ซี goal is very much soft landing นะก็บอกว่าแม่มันเนื่องจากมันดูตลาดการเอ่อเขาเรียกว่า labor market อะไรดูดีจังเลยนะ เราก็เริ่มคาดหวังว่าอาจจะมี soft landing แล้วหรือเปล่านะ soft landing ก็คือการขึ้นดอกแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจไม่พังนะฮะแต่ทุกครั้งมันมันพังนะเวลาขึ้นเยอะๆสุดท้ายมันพังนะก็มาดูกันว่าครั้งนี้มันจะพังหรือเปล่านะฮะครั้งนี้มันก็มีหลายปัจจัยด้วยแหละมันมีทั้งสงครามมันมีการส่งออกเงินเฟ้อมันมีการผลิตอาวุธที่หลายฝ่ายก็อาจจะมองว่าช่วยนะช่วยบรรเทาเรื่องเงินเฟ้อไปนะเพราะว่าครั้งนี้พอมีสงครามแล้วปัจจัยมันเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้เนี่ยตอนแก้เงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้มีสงครามสงครามอะไรแบบนี้นะฮะหลายคนก็ตั้งคำถามมิน่าละนะอเมริกา ไปยุ่งสงครามอะไรกับเขาจังเลยนะฮะก็แล้วแต่จะมองนะมันก็จะเป็นสมคบคิดกันต่อไปนะก็ดูกันอีกทีหนึ่งไปดูโทนกันนิดนึงครับบลูมเบิร์กมีการสรุปโทนกันมาบอกโทนเป็นยังไงบ้างน่าสนใจนะฮะ Why dot plot นะครับ was hawkish นะฮะในขณะที่ dot plot เนี่ยค่อนข้าง hawkish นะ hawkish ก็คือเดี๋ยวมันจะต้องมีการขึ้นอีกสัก สองครั้งอะนะภายในปีหน้าด้วยนะ ศูนย์จุดห้า นี่แหละจะแบ่งขึ้นปีนี้สัก ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ขึ้น ศูนย์จุดสองห้า ปีหน้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับถึงแม้ dot plot จะดูว่าจะต้องมีการขึ้นดอกต่อแต่น้ำเสียงเนี่ยอันนี้คือ Bloomberg สรุปมานะ Powell tone นะครับน้ำเสียงของคุณเจโรมเนี่ย seem seem more balance นะฮะรู้สึกเหมือนจะ neutral นะไม่ได้คือ dot plot เนี่ยมันจะต้องประมาณว่า ขึ้นต่อแน่นอนนะพอ dot plot มันเป็นแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเจโรมควรจะต้องอธิบายกับสื่อคือมันจำเป็นต้องขึ้นต่อนะเพราะว่า dot plot อย่างนี้งี้งี้งี้เราก็คิดว่าอีกสักสองครั้งอะไรก็ว่าไปแต่โทนการพูดของคุณเจโรมไม่ได้พูดเช่นนั้นนะพูด กลางๆ balance นะค่อนข้าง balance ไม่ได้เน้นเรื่องออกมา hawkish หรือค่อนข้างจะ dovish นะก็คือไม่เอียงไปฝักใดฝ่ายหนึ่งนะฮะ คนก็เลยมองว่าไอ้ dot plot เนี่ยอาจจะไม่จริงละนะฮะเพราะว่าคุณเจโรมโทนเนี่ยไม่ได้ดู hawkish ตาม dot plot เลยนะฮะ uh he said committee need to be cautious นะครับก็คณะกรรมการจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีนะครับ if approach a peak in rate นะฮะเรื่องของไอ้จุดสูงสุดของไอ้ rate เนี่ยจะเอาอยู่ตรงไหนนะครับ risk of tightening too much อันนี้น่าสนใจนะเขาบอกว่าความเสี่ยงที่ไป ไทตลาดอะไปไปบีบอัดตลาดมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะตอนนี้คือเริ่มสับสนแล้วพูดง่ายๆคุณเจโรมกับเดกับทีมงานเนี่ยเริ่มสับสนแล้วว่า เอ๊ะมันเราเราทำมากไปหรือว่าทำน้อยไปนะตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่า ไอ้ทำมากไปกับทำน้อยไปเนี่ยมันไม่ดีนะครับซึ่งซึ่งเอ่อมันจะมีผลกับเอ่อทั้งคู่แหละไม่ดีนะมันต้องทำกำลังดีแต่ไอ้กำลังดีมันอยู่ตรงไหนนะครับ have become more two side มันเหมือนเหรียญสองด้านที่ตอนนี้กำลังเครียดกันอยู่ว่า too much ไอ้ too much กับ too less เนี่ย too little เนี่ยจะเอายังไงนะฮะ He also said committee forecast don't represent the plan อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะคณะข่าวถามไปเอาแล้วท่านท่านพูดอย่างนี้แล้ว dot plot ท่านอ่ะ dot plot ยังบอกว่าต้องขึ้นอีกสักสองครั้งเลยแล้วท่านอยากว่าไงกับ dot plot นะฮะเจโรมอธิบายนะบอกว่าไอ้การ forecast เนี่ยหรือการพยากรณ์ของคณะกรรมการเนี่ยมัน don't represent the plan นะมันไม่ได้ อย่าไปเอาจริงเอาจังกับมันมากนะมันไม่ได้เป็นแผนมันไม่ใช่ว่าเป็นแผนบริบทที่จะต้องทำให้ได้นะมันเปลี่ยนได้มันเป็นแค่การจุดไว้เฉยๆแค่ประมาณมันไม่ใช่แผนใช่ไหมคำว่าแผนคือต้องทำตามแผนมันไม่ใช่ plan นะไม่ใช่แผนเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาเข้าใจใหม่ don't represent the plan and emphasize quite a bit uncertainty about the outlook นะฮะแล้วก็เน้นย้ำเรื่องของเอ่อความไม่แน่นอนของไอ้ outlook เนี่ยตลาดออกมาเนี่ยมันยังดูไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปเอาจริงเอาจังกับตรงนั้นมากนะฮะอืมมันคือการบอกอะไรฮะ dot plot hawkish แล้วพอนักข่าวถามว่าจะ hawkish ไหมเอ้ยมันอย่าไปเอาจริงเอาจังนะมันเป็นแค่การเอ่อคร่าวๆนะมันไม่ได้ represent the plan มันไม่ใช่แผนงานจริงๆนะอะไรประมาณนี้เราก็ต้องคิดว่าเออสงสัย อืมมันอาจจะไม่ hawkish จริงๆแล้วก็ได้นะเพราะว่าคุณเจโรมเปลี่ยนน้ำเสียงนี่นะเพราะว่าถ้าคุณเจโรมตั้งใจจะขึ้นดอกต่อเนี่ยก็จะต้องบอกว่าก็แผนนั่นแหละนะที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยคงจะพูดประมาณนี้แต่ว่าไม่ไม่พูดนะพูดพูดแก้ต่างว่ามันไม่ใช่แผนที่เราจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะอนุมานได้แบบนั้นหรือเปล่านะก็ดูกันต่อไป He was still uh, resolute on inflation นะก็ยังเป็นห่วงเรื่อง inflation นะครับ People hate inflation hate it นะครับก็บอกว่าคนเราไอ้ผู้คนเนี่ยหรือประชาชนทั้งหลายเนี่ยเกลียดเรื่องเงินเฟ้อเพราะเกลียดมากๆเลยเพราะเงินเฟ้อมันทำให้ของแพงนะครับมันก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้คือสิ่งที่คุณเจโรมเน้นย้ำนะฮะพูดแทบไม่ได้พักเลยหายใจทางผิวหนังอยู่นะฮะโอเคประเด็นสุดท้ายนะที่บูมเบิร์กสรุปนะเมื่อคืนตลอดเอ่อหลายชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ Treasury two years นะครับพันธบัตรรัฐบาลสองปีเอ่อ yield นะ bond yield ก็เอ่อ climb the highest since สองพันหกนะฮะ stock retreat respond to Fed news นะฮะ เอส แอนด์ พี เอ่อ pull lower นะครับเราเริ่มมีการขึ้นไปแล้วก็มีดึงลงมาบ้างนะแต่ว่าก็ยังเขียวนะ oil retreat นะประมาณนี้เอ่อเก้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะถือว่า peak อยู่พอสมควร เอฟ โอ เอ็ม ซี ฮะไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายไหนเพราะว่านี่คือเกมที่คุณเจโรมอยากจะเล่นไม่ได้บอกว่าจะขึ้นอ่าจะจะจะหยุดตรงนี้หรือว่าจะไปต่อนะยังคงเหยียบเรือสองแคมต่อไปนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ชัดครั้งนี้ที่ผมต้องไฮไลท์เอาไว้เลยก็คือการเสียงแตกของคณะกรรมการนะฮะโอเคเจโรมก็มาพูดเหมือนเดิมแหละเรื่องของการเอ่อมันก็เหยียบไว้ก่อนนะว่าข้างหน้าเผื่อจะขึ้นก็ยังขึ้นได้อีกข้างหน้าจะลงก็ลงได้อีกนะแต่ว่าเหยียบไว้ทุกทุก choice อะนะครับแต่ว่าไอการลงเนี่ยเขาไม่พูดถึงนะลงนี่เป็นไปไม่ได้เอาแค่ remain หรือว่าจะขึ้นแค่นั้นเองนะสอง choice เท่านั้นที่คุณเจโรมพูดถึงนะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเสียงมันเริ่มแตกพอเสียงมันเริ่มแตกเนี่ยมันคือความไม่ชัดแล้วหรือเปล่าคนเริ่มมองอีกแบบหนึ่งแล้วหรือเปล่าใกล้กับตัวหรือเปล่าเพราะเวลาใกล้กับตัวเนี่ยเสียงคณะกรรมการก็จะแตกๆแบบนี้แหละนะเริ่มเห็นไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่บางคนพอบางคนไม่พอนะครับเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเองนะฮะมาดูสรุปที่ Financial Times นะครับก็เนี่ย Federal Reserve นะครับ hold interest rate นะครับตอนนี้ก็หยุดค้าง ดอกเบี้ยนะ Fed Fund Rate ในระดับที่สูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีเลยนะฮะก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะให้ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีเลย คุณเจโรมก็ยังเน้นย้ำนะเรื่องของการพาเงินเฟ้อไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ผมก็พูดไปแล้วนะอยู่ใน พี ดี เอฟ เน้นไปตั้ง สาม ประโยคนะเพราะฉะนั้นเน้นย้ำเหมือนเดิมนะว่าจะอยู่ จะต้องเอาไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้พยายามบริหารไอ้ inflation expectation เยอะๆนะครับต่อมานะคุณเจโรมยังพูดต่ออีกนะว่า it's too early มันเร็วเกินไปที่จะ determine whether rise the yield would last นะยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าจะค้างตรงจุดนี้นานแค่ไหนอะไรยังไงนะมันยังเร็วเกินนะก็ขอไม่พูดแล้วกันนะคุณเจโรมก็พูดประมาณนั้นนะ we just don't know how uh, persistent this will be นะยังไม่รู้ว่ามันจะ รักษาระดับแบบนี้ได้นานแค่ไหนนะครับ relevant to jump yield สิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวมันจะมีประโยคสำคัญนะ is is something นะครับ is something we are talking about considering นะฮะก็เรื่องของการ balance sheet นะ shrinking the size of balance sheet นะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราคุยกันในยอมรับนะว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เราคุยกันในโต๊ะสนทนานะ สิ่งที่สนสิ่งที่น่าสนใจที่เขาตอบคำถามเมื่อคืนเลยคือประโยคนี้ฮะมีนักข่าวถามครับบอกท่านท่านจะลดดอกเบี้ยไหมในปีหน้านะครับคุณเจโรมตอบทันควันเลยนะเหมือนตัด choice ไปเลยนะบอกว่าไอ้ขึ้นกับคงดอกเบี้ยเนี่ยพอทนนะฮะแต่ว่าถ้าจะลดดอกเนี่ย the committee is not thinking about rate cut right now at all นะ at all คือแบบ อย่างสิ้นเชิงนะคือคณะกรรมการไม่ได้คิดถึงการลดดอกเบี้ยเลยนะคุณตัดเอาไปเลย choice นั้นนะไม่มี ไม่ได้พูดถึงบนโต๊ะเลยนะครับแล้วก็อย่าอย่ามาว่ากันเรื่องนั้นนะฮะมองแค่ว่าจะคงดอกเบี้ยเราจะขึ้นต่อแค่นั้นนะครับงั้นตัด choice เรื่องของการลดดอกไปเลยนะนักข่าวก็พยายามจะแหย่นะว่าจะลดในปีหน้าไหมนะก็เน้นย้ำนะแล้วก็มันคือการเน้นย้ำประโยค higher for longer นั่นเองนะครับจะยาวๆแล้วก็แก้เงินเฟ้อไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะขอบคุณคุณพีทนะสำหรับ Super Chat นะประมาณนี้ประมาณนี้เพราะฉะนั้น มองยังไงเหรอก็ คุณก็ต้องไปมองเรื่องของ พูดยากเลยนะก็ตอนนี้ก็หุ้นมันก็ดีใจอ่ะมันก็เด้งขึ้นไปนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยถ้ามันเด้งขึ้นไปมากๆเนี่ยคุณเจโรมจะชอบไหม นะฮะอันนี้คือคำถามถ้ามันเด้งมากเกินไปเนี่ยมันคือจะมีปัญหาเรื่องของการแก้เงินเฟ้อแน่นอนนะผมเชื่อว่าแกยังไม่ได้อยากให้กลับตรงกลับตัวอะไรตอนนี้หรอกนะมันกลับตัวไม่ได้มันยังอยู่ในภวังค์การแก้เงินเฟ้ออยู่เพราะฉะนั้นถ้าตลาดดีใจเกินไปก็คงจะต้องมีการปรามลงมาบ้างหรือเปล่านะฮะเพราะว่าแกก็พูดแล้วว่ามันแก้ยาวๆนะฮะอันนี้ก็ว่าไปแล้วก็อีกเรื่องนึงนะที่ต้องจับตาคือเรื่องของฮามาสนะฮะเรื่องของฮามาสเรื่องของสงครามนะครับหลังจากการขีดเส้นใต้ของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะฮะก็ขีดเส้นใต้แล้วว่าคุณจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีคุณจะต้องเอ่อหยุดยิงนะภายในวันศุกร์นี้นะโอ้โหขีดเส้นใต้แบบนี้นะฮะ ยากนะฮะ ยากพอสมควรที่อิสราเอลจะทำตาม ผมบอกได้เลยว่า ศุกร์นี้ก็เป็นอะไรที่ต้องจับตามองเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด หนึ่ง สงคราม deadline วันศุกร์นะ แต่ศุกร์บ้านเรามันอาจจะเร็วคนอื่นอาจจะต้องข้ามไปประมาณศุกร์กลางคืนเย็นๆข้ามไปวันเสาร์นะฮะ อันนี้คือจุดที่หนึ่งที่ต้องติดตาม สอง บี ที ซี สัปดาห์นี้จะไปปิดที่เท่าไหร่จะกดดันมากแค่ไหน ผมบอกแล้วนะว่ายิ่งเข้าใกล้วันที่ สิบเอ็ด จะยิ่งแบบ คนจะกลัวตกรถมันจะได้ไหมนะ มันจะมีการด่าให้ไปสมควรนะฮะ ทั้งๆที่โมเมนตัมสูงแล้วก็ยังขึ้นไปได้อีก แม่ น่าสนใจนะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ สอง เรื่องครับ หวังว่าจะ happy กันนะ ขอบคุณนะที่ติดตามนะ เอ่อ แล้วก็ชอบคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ไว้หน่อยนะ สำหรับคอนเทนต์ชอบประมาณนี้ไหม หรือว่า เยอะไปน้อยไปก็บอกได้นะครับ เพื่อนอันนี้มันเป็นข่าวที่ผมอ่านมาตลอดช่วงเช้ามืด ก็มาสรุปให้ฟังรอบเดียวทีเดียวแล้วกันนะฮะ ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะครับ กดปุ่มจอยด้านล่างที่ เอ่อ YouTube นะฮะ แล้วก็หมอนมาแล้วนะ ไอหมอนแบบ หมอนตะแคงแล้วสูงขึ้นนะนะ หมอน Butterfly นะ ก็เป็น ที พี อี ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ใน shopee dot co dot th ที่วิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ย slash biggie สิบสี่ นะครับ หมอนเป็นทั้ง Super Foam มีแบบ Super Foam กับ Memory Foam Memory Foam จะเป็นทรง Butterfly ถ้าเป็น Super Foam จะเป็นทรง Contour ธรรมดา เอาแบบคร่าวๆคือไอ้ Butterfly อ่ะมันจะ มันจะแน่นกว่าตัวทรงธรรมดา ถ้าเป็น Super Foam เนี่ยมันนิ่ม ถ้าคุณชอบหมอนนิ่มๆเลยนะ อันมันจะนิ่มเลย มันก็จะ เป็นแบบ Super Foam นะ อันนี้ก็ซักได้ตามที่เราคุยกัน แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ เป็น Memory Foam ยังซักไม่ได้นะ แต่ว่าซักปอกได้อยู่นะครับ ก็เอาผ้าเช็ดๆเอาแล้วกัน Memory Foam เนี่ยมันจะเป็นทรง Butterfly Butterfly จะค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะฮะ แล้วก็นอนตะแคงแล้วมันก็จะสูงขึ้นหน่อยนะ ซึ่งก็เป็นทรงที่ผมนอนอยู่นั่นแหละ ไอ้ Butterfly เนี่ยนะฮะ เอ่อ แต่ Contour ก็นอนดีนะ มันอยู่ที่ที่นอนคุณด้วยแหละ ถ้าที่นอนคุณ มัน มันนิ่มมากๆ คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้หมอนสูง ไม่งั้นคอมันจะหักนะฮะ ก็ต้องใช้หมอนนิ่มหน่อยนะ มันจริงๆมันพูดยากอะว่าหมอนไหนดีไม่ดี การทดลองหมอนครั้งเดียวแล้วเราก็บอกว่าหมอนนี้ดีไม่ดีก็พูดยาก มันอยู่ที่ที่นอนเราด้วย ถ้าที่นอนเรามัน มันจมตัวเราไปเยอะ นั้นหมอนมันไม่ควรสูงนะ หมอนควรนิ่มๆ แต่ถ้าที่นอนมันจมตัวเราไปน้อย นั้นหมอนต้องแน่นขึ้นอีกนิดนึงนะ น่าจะดีกว่า แต่แน่นมากก็ไม่ดีนะ เพราะว่ากระดูกคอมันจะยกขึ้นแบบนี้อยู่ตลอดนะ มัน มันก็จะไม่ work ทำไงให้กระดูกคอมันตรงนะ ลองไปสังเกตตัวเองดีๆ แล้วก็พยายามสอดนิ้วใต้คอด้วยนะ ว่ามัน ว่ามัน ว่า ว่าเราได้หนุนหมอนให้มันสุดตรงใต้คอแล้วหรือยังนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากนะที่ติดตาม แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีทุกคน Have a nice day นะครับ บ๊ายบาย